ครับ
สวัสดีครับผมฮะ session นี้ก็จะเป็น session ที่ 3 นะครับสำหรับซีรีส์ ความรู้เกี่ยวกับการโค้ชที่ผมนำมาแบ่งปันนะครับ session นี้ผมให้หัวข้อว่าประเด็นสำคัญของการเป็นโค้ชก็คือ competency สมรรถนะ ของโค้ชครับ สมรรถนะของโค้ชมีเยอะมากมายนะครับ แต่วันนี้ต้องการให้เห็นเรื่องของเส้นทางในการพัฒนาตัวเอง เพื่อเป็นโค้ชให้มี competency competency คือ ความสามารถศักยภาพที่ซ่อนอยู่ข้างในของเรานะครับ ผมเรียกว่าส่วนนี้เรียกว่าเป็น unconscious competence เลยนะครับ ถ้าเกิดเราสามารถสร้างความสามารถของเราให้อยู่ใน subconscious ก็คืออยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา ครับ ความเป็นโค้ชของเราก็จะออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ แต่แน่นอนครับกว่าจะมาถึงตรงจุดนี้ก็ต้องมีเส้นทางของการพัฒนา competency นะครับ competency ของโค้ชมีอยู่หลายตัวครับ ที่ผมจะขออนุญาตกล่าวเบื้องต้นตรงนี้คือว่าต้องมีจรรยาบรรณนะครับ มีจริยธรรม มีจรรยาบรรณในการเป็นโค้ชนะครับ โดยที่ไม่เอาความลับนะครับของ coachee หรือเอาเรื่องราวของ coachee ไปพูดต่อ เพราะสิ่งที่ coachee พูดกับเรานั้น ใน process ของการ coaching แล้วโค้ชจะใช้คำถาม ฉะนั้น coachee จะเป็นผู้ที่บ่งบอกความคิดความรู้สึกของตัวเองออกมาใน session นั้นนะครับ ดังนั้นโค้ชควรจะต้องมีจริยาบรรณไม่เอาสิ่งนี้ออกไปใช้กับ คนอื่น หรือไม่เอาไปพูดให้คนอื่นทำให้เกิดความเสียหายกับ coachee นะครับ ต่อมาครับเป็นเรื่องของการรับฟังอย่างตั้งใจการใช้คำถามนะครับ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ การมี ความรู้สึกร่วมในการ ปฏิบัติกับ coachee ซึ่งตรงนั้นผมคงไม่ขอลงรายละเอียด เพราะจะไปพูดถึงเกี่ยวกับตัวทักษะของการเป็นโค้ชอีกครั้งหนึ่งนะครับ โค้ช จะมุ่งเน้นการช่วยให้ coachee คิดได้ด้วยตัวเอง จะไม่ให้คำแนะนำโดยตรงนะครับ วันนี้เลยอยากจะให้เห็นเส้นทางของการพัฒนาการเป็นโค้ชให้เป็น competency ภายในของตัวเองนะครับ ก็คือว่าแรกเริ่มเลยเราก็คงจะต้องหา knowledge เนื่องจากว่าเกี่ยวกับการโค้ชถ้าท่านทราบแล้วก็แสดงว่าท่านมี knowledge แล้ว แต่ถ้าเกิดเราเริ่มต้นนะครับในการพัฒนา competency ของการเป็นโค้ชเราคงจะต้องไปหาความรู้ก่อน เพราะว่ามันมีบางอย่างนะครับที่โค้ชจะมีความแตกต่าง กับบทบาทอื่น ตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่อยากให้ท่านถ้าไม่ได้มีโอกาสดู ใน session 2 อยากให้ย้อนไปดูวิดีโอใน session 2 นิดนึงกับวิดีโอใน session 1 เพื่อให้เห็นว่า ความหมายของโค้ชคืออะไร และ หลักการที่สำคัญกับบทบาทโค้ช คืออะไร หลังจากนั้นท่านก็จะเริ่มที่จะมาหาความรู้เกี่ยวกับการโค้ชแล้วนะครับ เราเรียกว่าเป็น knowledge knowledge ช่วงนี้คือเป็นเรื่องของการที่เราเข้าใจแล้วว่าบทบาทโค้ชคืออะไรนะครับ และเดี๋ยวท่านก็จะเริ่มนำบทบาทโค้ชไปฝึกฝนนะครับ เราเลยเรียกว่าเป็น conscious competence ก็คือมี skill ของการเป็นโค้ช ครับใน session หน้าจะมีการพูดถึงตัวการใช้คำถาม ทักษะการใช้คำถาม การฟังอย่างตั้งใจนะครับ ในโอกาสต่อๆไป แต่ให้ท่านเห็นภาพว่าทำไมถึงมาเน้นเรื่อง competency ของการเป็นโค้ชครับ เพราะหลายๆคนบอกว่าตัวเองเป็นโค้ชครับ เราคงไป หลีกเลี่ยงหรือห้ามไม่ได้ไม่ให้ใครพูดนะครับ ทุกคนสามารถบอกตัวเองได้ว่าตัวเองเป็นโค้ชครับ แต่การเป็นโค้ชของแต่ละคนก็ย่อมมีความหมายที่ไม่เหมือนกัน แล้วท่านล่ะครับ ท่านต้องการเป็นโค้ชที่ความหมายไหน วันนี้ครับผมขออนุญาตแลกเปลี่ยน การสร้าง competency ของตัวผมเองครับ ผมใช้จากการศึกษาความรู้เกี่ยวกับการโค้ชนะครับ และก็ทดลองนำความรู้นั้นไปปฏิบัติ เข้าอบรมครับเพื่อจะเสริมสร้างความรู้เพิ่มเติม และก็ปฏิบัติหลังจากการที่อบรมเสร็จเพื่อให้เกิดเป็น skill ผมทำอยู่ช่วงนี้อยู่นานพอสมควรครับ เพราะแรกเริ่มเดิมทีนั้นเราอยู่ในฐานะผู้บริหารครับ เราในฐานะวิทยากร อดไม่ได้หรอกครับที่จะคอยชี้แนะแนะนำเนื่องจากเรามีความหวังดี อยากให้ผู้รับนั้นคิดแล้วก็ฟังแล้วก็เอาไปปฏิบัติ บนวิธีที่เราไม่ทันระวังตัวคือเป็นวิธีของเรา แต่โค้ชจะไม่ทำเช่นนั้นครับ โค้ชจะเปิดโอกาสให้โค้ชชี่เป็นผู้คิดหาวิธีของตัวเองเป็นสำคัญ ดังนั้น competency ในเรื่องของการที่เราต้อง be there be there คือการอยู่ coachee นะครับ competency ในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้ coachee เกิดความไว้วางใจ ก็เป็น competency ที่มีความสำคัญมากที่เราต้องฝึกครับ ถ้าเรายังแนะนำอยู่ coachee อาจจะรู้สึกดีกับการแนะนำของเรา แต่ ตรงนี้เป็น competency ที่ไม่ใช่ของโค้ชครับ เป็น competency ของการเป็นที่ปรึกษา เพราะถ้าเราแนะนำแล้วก็เท่ากับเราเป็นที่ปรึกษาครับ แต่ถ้าการเป็นโค้ชแล้วโค้ชจะไม่แนะนำโดยตรงครับ งั้น competency ตัวนี้ก็จะต้องใช้ในการฝึกฝนครับ รู้ knowledge แล้ว ต้องฝึกครับเพื่อออกจากความคุ้นเคยของเรา ผมเรียกว่า comfort zone เราเผลอแนะนำ ครั้งต่อไปต้องระวังการแนะนำครับ การใช้คำถามเช่นเดียวกันครับ ก็เป็น competency ตัวหนึ่งนะครับของโค้ช หลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะคำถามมันก็เหมือนกัน จริงๆคำถามมีความแตกต่างกันครับ session หน้าครับจะมาลงเรื่องของทักษะการใช้คำถามนะครับในเบื้องต้น และ session ต่อๆไปก็จะมีเรื่องของ powerful question ที่จะแนะนำท่านต่อไปนะครับ แต่วันนี้อยากให้เห็นครับ knowledge skill knowledge skill ใช้เวลาฝึกฝนอยู่พอสมควรครับ จนกระทั่งขึ้นมาเป็น competency ที่มันอยู่ในจิตใต้สำนึก ผมเรียกว่าเป็น potential จะเห็นว่า competency เกิดขึ้นตรงนี้แล้ว แต่เราตระหนักรู้ว่าเรามีอะไร เราเรียกว่าเป็นตัว skill แต่ถ้าเกิดเราใช้จนเป็นอัตโนมัติ เราเรียกว่า unconscious competence เป็น potential เป็นความสามารถ เป็นพลังที่อยู่ในตัวเรานะครับ งั้นการที่จะพัฒนาตัวเองให้มี competency ของโค้ชก็คงจะต้องเริ่มต้นที่ knowledge หลังจากนั้นแล้วก็คงจะต้องนำ knowledge นั้นไปฝึก นะครับ สิ่งที่อยากให้ฝึกเลยเบื้องต้นเลยนะครับ เพื่อทำเป็น competency เลยคือว่า ไม่แนะนำ coachee โดยตรง ใช้คำถามเปิดเชิงบวก คำถามแตกต่างกันยังไงครับ ผมยกตัวอย่างสั้นๆก่อนนะครับ แล้วครั้งหน้าจะลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง เช่น ทำได้ไหม กับคิดว่าจะทำอย่างไร แตกต่างกันไหมครับ เมื่อไหร่เสร็จ บอกหน่อยซิว่าแผนงานเป็นอย่างไร ต่างกันไหมครับ นะครับคำถามการฟังเหมือนกันครับ เดี๋ยวการฟังจะลงรายละเอียดให้เห็นนะครับ แต่เอาเบื้องต้นก่อนนะครับ มีคนพูดว่าผมทำไม่ได้หรอกมันยากเกิน ท่านได้ยินอะไรครับ ท่านได้ยินว่าเขาทำไม่ได้ แต่โค้ชถ้าฟังดีๆแล้วคือโค้ชจะฟังแล้วได้ยินความกลัวบางอย่าง ซึ่งเป็นข้อจำกัดของเขา คำว่าทำไม่ได้เนี่ยเขามีความกังวลความกลัวเรื่องอะไร นั่นคือสิ่งที่โค้ชจะต้องค้นหาต่อไปนะครับ ก็เป็น competency ตัวหนึ่งที่โค้ชต้อง curiosity คือพยายามค้นหาสิ่งที่ coachee ติดอยู่ นะครับว่าคือเรื่องอะไร เพื่อจะได้ทำให้ coachee ออกจากจุดนั้น และคลายความกังวลของเขาได้ด้วยตัวเอง นะครับ การใช้คำถาม การรับฟังนะครับ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ การเข้าอกเข้าใจ coachee จะเห็นเลยนะครับว่า มี competency อีกหลายตัว นะครับ ที่โค้ชสามารถที่จะใช้ในการฝึกฝน สิ่งที่ผมอยากเน้นย้ำก็คือว่า step ของการเรียนรู้มีขั้นตอนครับ ไม่มีทางที่เรา มีความรู้แล้วก้าวข้ามไปที่ตัว competency โดยที่เป็นจิตใต้สำนึกเลย เราต้องเอาความรู้มาฝึกฝนทำบ่อยๆ จนเป็น competency ของเราจริงๆ เรียกว่าพอเราโค้ชใครปุ๊บ มันจะออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ ครับ ครั้งหน้าครับ พบกับทักษะของการ coaching ในโอกาสต่อไปสำหรับ session นี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ